นี่คือยอดในมือนี่นะครับทำแต้มได้ดีอยู่ครับ
โอ
นี่
้
โอ้ ครับสองตัวครับสองตัว
ใส่ตัวนึง
สองอีกนี่นั่น
ที่คอย
สองอีกเหรอครับสองกินเป็นคู่เลยปลาคู่ สวัสดีครับสวัสดีกันนาไม้อีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ก็ มาหมายใหม่นะครับ มาหมายใหม่ ไม้นี่คือมาเป็น ครั้งแรกนะครับไม้นี่เจ้าของผู้เพิ่นเคยชิดอยู่นี่เพิ่นกับบ่ได้มานะครับมื้อนี้ก็เลย ถืออนุญาตมายึดไม้นะครับ รุดบ่
รุด
รุดไปแล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> อัน เฮากลัวตั้งเวทีแล้วเมื่อกี้นะครับหมอลำกำลังสิเริ่ม ทำการแสดงนะครับไปครับ
กินที่สุกพ่อมาทำกิน
12 ฟุต
สี่ท่านหรอก
เนี่ย นี่ ไปบ่ถึงครับ
เออเอาไปจำไง
พอข่อยเคยซื้อมาใส่อยู่ เว้ย กินละหาย้อนไปย้อนมาเนี่ย
อืม
มันกิ่งไปกิ่งมากินมันบ่กินคือบ้านคือเมืองเขา
ครับก็ก่อน
น่ะกินแล้วกินแล้ว
มันต้องคือตัวนั้น
เอามาแล้วครับ
ตัวนั้น
ที่กำบ่ ที่โคม
จำไง ตั้งโกงหลง
มันวนไปวนมาอย่างนี้เลยหินมันหลายอยู่ ที่กำ
ตะกลางไง ตะกลางตะกลาง อึ๊บ นี่ครับตะกลาง
เกาะ
เอิ้นบ่คือกัน
ใช่โซล่า หรือจะใช้ซ้ายเอ็นบ่
ใส่สันเดกับปลานกเขาหน่อยมาว่า
อืม
แนวนี้ล่ะ แต่ว่าปลานกเขาหน่อยคือกระดิ่งสั้นเด้อ จริงจริงเด้อว่ะ
แน่แน่ ทำไง
เนี่ยเอาเดี๋ยวตัวนี้เอาแล้วครับเอาแล้ว เนี่ยแห้งเลย อัน ปลาหนังคักๆนี่
ตะกลางเลยนะ
บ่ปลาตัวนั้นนี่นะ
มาหน่อย
สอยนกเขา ปลาสร้อยนกเขาเลย
ของเขาคือด้าน คือ
มันแห้งนะ
คันว่าต่อยหัวใหญ่มันบ่แห้งเลย มันงางง
โอ้ยท้องโตท้องโตท้องโตเขาก็โยนลงไปพี่น้อง
เดี๋ยวของเจ้า
นี่ครับ
มันยินเสียงมันตึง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 
เฮ้อ
ตึง
เฮ้อ
ต่อย
สองตัวครับสองตัว
ต่อยตัวนึงมาแบ่งเอาแล้ววะมาเก็บกินมัน
เบิดเอาไหมจ๊ะ
นี่กินแล้ว
นี่ เอาเลยหัว
โอเคจริงเป็นหัวหลัง
เอาได้ครับเอาอีกแล้วครับ ตัวอย่าง
มาแล้วไป
ไม่ต้องไปตีไก่
ไปจำได้กินมาแล้ว
กินแต่เบ็ดห่างๆว่าไปอยู่กับ
โอ้ยมันก็คือหัวจักเท่าไหร่
โอ้ยมันจักที่ไหน มันจักคักเลย
มองปาม
ต้องเอาปลาคุยลามห่อนี่ล่ะ อยากกันสิมากินตัว โอเค นี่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 
เหลื่อมใบไผ่
นี่เอาเราได้เอาเราได้
เหลื่อมใบไผ่ตั้งไว้
โยนลงไป ถือปากมันเลยบ่ ส่วนนี้ ย่านถ้ามันหลุดมันเอาไว้ๆ ที่ถือบอลขา โอ้ยถือสองคนอ่ะ <laughs> สองอีกทีนี่นั่น
กินยี่ค่อย
สองอีกเหรอครับสองกินเป็นคู่เลยปลาคู่
ตอนที่ค่อยบ่
เนี่ย
แม่น
เอาลงไป
จบอยู่ห้องน้ำเลย
ต่อได้นั่นไปได้บาทตัวนั้นก็ได้ ไปได้บาทตัวนั้นก็ได้ไปได้บาท
หมดแล้ว
เนี่ยรู้แต่บอกอู้ยังดูยังดู
อุ้ยกำ
บ่กำหรอก
กำหน่อย
บ่กำ มันกำบ่เป็นแนวนี่ มันกำจมไปเลยแล้ว
กัดไว้ดีๆเนี่ย
แม่น เกาะ
เห็นบ่
ข้างๆ
หิวทำงานแล้วครับ
กินแบบกับกระป๋อง โดด เข้าจะมุ้ย
แน่ๆนี่หัว
โอ้ยไม่ใช่กระตอด
ต่อจังได้เอาเหรอ กลัวใหญ่บ่ คือแห้ง
ที่บ้านไง ตอนนี้
เอาอีกเลยครับ เบิ่งให้ไปกล่อง ถ้ามันเอา โอ้ยต่อยใหญ่ ต่อยนี่กินเนื้อหนามก็กิน
กินเนื้อหนามนะ
โอ้ตุกใหญ่เลยข้ามมาหลายตัว
ตักคือพอยิงจบเราเห็ดอันนั้นบ่ แต่ตีไปทางฝนจะไม่ตีมันทั้งที
บ่เดี๋ยว
น้อยหนึ่ง
โหลไปโหลมันมาอยู่นี่แล้ว น่ะเอาตัว ท่านเดี๋ยวยากดอกเบ็ดตัว ตีตัวนี้ซะก่อน
มาเขาอยากให้
นั่นน่ะนั่นนั่นนั่นบ่เอาละ เอาอีกเลย เอาอีกแล้ว
ต้องเป็นคนใหญ่ ว่านโตมา หาคนใหญ่ คือบ่มาคนใหญ่ เมื่อยแล้ววะมื้ออื่นก็ได้แล้ววะ
ซอย เอานะครับตัวงามๆ คือถาม เนี่ยนี่ยังล่ะ เอาหรอบ่เอาหรอบ่ เอาอยู่แล้ว
คนใหญ่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว นะครับเอาอีกแล้ว
บ่เคยมาบ่เคยเห็น
นักศึกษา
เพื่อนคนใหญ่ตีตะกร้อ
คุยด้ามมาแล้วถามหาวังหันเอ้ย
เออใช่
เบลอเลยครับ
ตัวใหญ่
เอาเหรอพระจักนั่น
ขยะ
เด็กแล้ว
ตอนนั้น ขยะ
บ่
นั่นๆเอาอีดี น่ะ มันจะเป็นหยัง
บริกรรม
แย่เลยจ้ะ แต่ว่าเด็ดดอกมากินหมากเด็ดลาละโอ้ย จะเป็นนี่อะไร
หลังขันหนึ่ง
มีหมากเด็ดอ่อนอันนึงอันนึงหมากเด็ดใหม่ นี่ไปเอามาอยู่
ก็สวย ก็สวยกว่าคุณอะ
หอมมันมีตัวหน่อยคือเอาอะไรครับ
เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอาปลาก่อน อยู่แล้วนี่ มันได้จีบขึ้น อึ๊บโอ้ย โยนไปทางฝุ่นบ่ ไปฝุ่นมา ย่างไปน้ำ
ติดอยู่อยู่อยู่
เจออยู่บ่
อยู่
โอ้ยเขาเหลือบหินแต่ว่าใครอยู่มันบ่มีศอก
นี่ยังทุ งเงี้ยหอย
ฮะ
โอ้
ทุงเงี้ยหอย
ถุงกับข้าว
ต้องเขาไป
ถุงปิ้งเนื้อหนูนี่ล่ะ ภาษามากินนี่แหละนะจ๊ะ
เอาแม่ บ่
เพิ่นซื้อมาได้หนูเอามาให้ ปู
โอ้ยตัวนี้งามแท้อึ๊บโอ้ย ใหญ่ โอ้ย คือพี่ก็เอาหวาน
ทำ
เอาตัวไหนนอกก่อน โอ้ย มันยามกินก็กินเอ้า
ลิ้วก็เอาไหม
นิ้วก็เอาหวาน ยามกินก็กินพร้อมกัน โอ้ย
เบือน
จักสิกินบ่กินดอกมื้ออื่นอะไร
โอ้ย ตัวบักใหญ่นึงตัวนั้นแล้วก็มากินไหม
ไงตัวเอาของตักมาให้ข้อย
จากตอมาค่อยง่อยลงไปผุด ลงไปหาปากหอมหน่อย ที่จะผู้เฒ่านะที่มุ่น
หมุนไหนเนี่ย
หมุนอยู่ให้มันไหลมาก่อนทีนี้
มันเอาก็เอาพร้อมกัน โอ้
ตอดแล้ว ตอดแล้ว
เอาระบอยอยู่ห่วยห่วยห่วย เอาอีหลีตัวนี้
เอาไปเรียนได้ถูกไปจำได้หรอ
บ่แม่น บ่กำดอก
บ่
ถ้ากำบ่ไปแนวนี้ ห่วยกำหน่อยว่าจะตัวเว้ย คืออีหยังคือ โอ้ยมันก่อหลังมัน
มันแล่นผ่านซื่อๆ
ก็ย้อนเด้อ บ่คมเด้อคมได้จังได้ก่อหลัง
ผมดี
หมองเก่าเป๊ะๆเพิ่นว่า หมุนมา หมุนมาโหลดมัน ลงหอดพื้น บ่ทันได้กินหอดน้ำอยู่เขา
หัวกินไม่ได้
ตายแล้ว
แค่นได้
โอ้ย
หน่อยปะมุ่ง
ไปที่ลากเขาทำเด้
หลากไปทางฝนมีปัญหา หลายเคียงตึงเลย น่ะต้องลึกนั่งตั้งปี นี้จะทำ อันมุมกล่องมันมาหอดพี่บอนี่
หอด
โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ จะรุดอีกแล้วตัวใหญ่ บ่รุดขันเหนียว ตัวใหญ่ครับ ไปได้ มันบ่อ่อน
ว่างไปเสียบปลาหมู
เห็นบ่ตัวนี้เห็นบ่ปลายนี่เห็นบ่
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นตัวนี้ไปผุ่นไปเอาเลย
ดูดิวเจ้า
ไปแล้วบ่โยนหัว โอ้ย เอาพร้อมกันได้บาท ตัวนั้นก็เอาตัวนี้ก็เอา เอาเบิ้ง ดินแห้งอะไรปานหา เอาไว้ก่อน
ดีมาก
อย่ามันเขาทำ โอ้ โอ้คือแห้ง โอ้ ปลายังวะ
กำหน่อยบ่
โอ้ปลานั่น
ตา
ตัวแม่นปลาตะกัง คนน่ะ
โอ้บ่รุดดุนนี่ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่ก็ยังก็ดีอยู่
กินขึ้นเลยเนาะ ยอกมันก็หยุดบ่ไหลเลย หยุดเลย
ไปใจผิดยังไงผมก็ว่า เพราะปโนบ่ได้สอบแห้งหรอกสิบุยขึ้นมา ปลาหน่อยที่หนังปลา โทษนะ มันนั่นก็ทำความสะอาดออก
เพราะงี้
ตัวไหนล่ะตัวนั้นตัวนั้น
เพราะงี้นั่นมือขึ้นได้7-8 โลน้ำขึ้นให้รีบตักนะบอกไปเดียวเป็น เพราะงี้เห็นไหม
เออ
โอ้ อากระปลาบ่ขอว่า เคยนั่งอยู่ต้นขี้เหล็กมา น้ำขึ้นให้รีบตัก บอยบัดหาบัดสิเมื่อแล้วยกขึ้นฟ้า7-8 โลมือหน่อยเลยบัดหาบัดสิเมื่อแล้วยกขึ้นฟ้า7-8 โลมือหน่อยเลยบัดหาบัดสิเมื่อแล้วยกขึ้นฟ้า7-8 โลมือหน่อยเลย
ก็ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ กับ สิเริ่มเก็บของเมื่อนะครับมาเบิ่งยอดครับเนาะ มาเบิ่งยอดครับมื้อนี้รู้สึกว่าสิ เหงื่อกระเบิดครับมื้อนี้เหงื่อกระป๋องซ้ำนี่ปกติ มาตกสิเหลือนะครับมื้อนี้เบิด มาเบิ่งยอดนะครับ มาเบิ่งยอดนะครับ เห็นบ่ล่ะแง่งลงมา นี่คือยอดในมือนี่นะครับทำแต้มได้ดีอยู่ครับ นี่โอ้ ทำแต้มได้ดีอยู่นะครับมื้อนี้
อุ้ยมีสูงอ่ะ
แจ๋ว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 ครับ
ที่จีนก็เหมือน ถือแล้วว่า7 โล
บ้านนี้ ครับหลังจากนี้ก็สิเริ่มเก็บของเดินทางกลับนะครับฝากห้องบึ้มบึ้มอยู่พี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ